ว่า เพิ่งดีเรื่องโดนนี่เด้
โอ้ย
เออฉีดให้จามเลยดิ <laughs>
ถอยหลังมาอีก
ฉีดให้ไฟจามเอาไว้เด้
อ่าเริ่มดีแล้ว อย่าอย่าให้ดิ
ฮะอย่า
โอ๊ย มันเลยมีปัญหา
เพิ่งดีครับกันน้อยนี่น้อง
อืม
โอ้ยนี่น้องนี่มาครั้งละ
เฮ้ย ทุกทีถอย ถอยนี่รอดตัวนั้น
ของไม่หอกสองให้นี่วะ
กันแทนี่เออดูจากกันแทนี่
<laughs>
เออ นั่นจากกันแทนั่นละ จริงมานี่ อ้อมวง
บ่เว้าก็ได้เนาะ บอกว่าวนก็วนเนาะ
มันต้องปัดเป็น
วนอยู่ในเฮอไหม
ต้องมาจากโคน มานี่แล้ว ใบพัดจะได้ยกง่ายเลย
โอ้ต้นไม้ปลิวสนั่นเลย <laughs>
มันยังไม่ปล่อยยา
ว่า เพิ่นไปแถมให้จามบ่เนี่ย ฮะ
เอาแล้ว
ว่าให้สิลงจอดบ่ ว่าสิลงจอดตัวนี้ไหม กลางถนนเลยบ่เฮา โอ้คักเหรอ
ถ้ามันเจ็ดค่าค่า
อืม อืม
ค่าฉีดแปดร้อย
เออ
ค่ายาเก้าร้อย
สำบายก็ว่ามือบ่ได้จับยา
อืมไม่ได้ไปย่ำข้าวด้วย
อืม อืม ผู้จับยามันเจ้าของโดนมันเนาะ หมดเนี่ย
คน
<laughs>
ถ้าลองมันใช้ของมันน่ะ มันจะรู้จักเลยเพราะมันฉีดของมันประจำ
ว้ายฉีดแล้วก็ฮู้
อืมยาเขาก็ไม่ใช่น้อยเออ
ผู้ใดมี ผู้ใดมีเครื่องมือกับผู้นั้นน่ะเก่งเนาะ
เออ คนนี้ก็จะต้องไป อบรมมาอย่างดีเด้
เออมีเครื่องมือก็ต้องรู้จักดีกว่าผู้บ่มีเนาะ
พูดไปแล้ว
เออเห็นบ่ มีแต่กลางแจ้งเนาะ
มีมันก็มีอยู่ แต่ของผมไม่เยอะ
เออมันตามต้นทุนล่ะ
แต่ของพ่อเยหอกนี่นี่ มันเริ่มแล้ว
ต้องให้
สองให้นี่แหละ
ของเจ้าบ่
ได้ล่ะ
ไม่ใช่ของผมไร่ใหญ่นู่น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนู่น นี่ของพ่อเยหอกนี่
อืม
ของพ่อเยหอกเช่านาเขา
ยาเขาก็ ร่วมฉีดเขาจังไรไรกันหรอ
ถ้ายาเราก็ก็ได้อร่อยนะ
ว่ากันยาเขาเขา
ถ้ายาเขาพร้อมก็ก็ผมบอกเขานี่ไง
ยาเพิ่นก็เจ้าก็บวกค่ายาเข้าไปนำเด้อ
ถ้าฉีดอะไรละร้อยก็ บวกค่ายาของเขาเก้าร้อยก็เป็นพันเจ็ดของผม ค่ายามันเก้าร้อยไหมสองชุด
เออ โอ้ มาแล้วบ่ทิน
มันเร็วเลย ดูมันฉีดดูลงกับน้ำก็รู้แล้วนั่น
รุ่นใหญ่เนาะ
อืม มันจะเหลืออะไร
การฝนตกพุ่นแหล้ว
หญ้านะไม่ต้องพูดถึง มันดีกว่าเอาจ้างคนมาฉีดเครื่องนั่นไหม
โอ้คือเขาบริกรรมเนี่ยเนาะ
อืม
เออ
หัตถกรรมมัน
ถือบ้างไม่ถือมั่งวีตอนวีไปไหม คนคนฉีดเห็นไหม แต่โดรนนี่มันครอบคลุมถึงหมดเลยเห็นไหม ทั้งพื้นที่
แถมให้ฮอดผู้อื่นนำพู้นแหล้ว
อืม มันความกว้างไม่ใช่น้อยๆเลยนั่น แล้วมันจะมีนั่นในเห็นหมดเลยแล้วว่าจะโดนหรือไม่โดนนั่นยานั่น
เออ
ในในโดนในตัวที่บังคับนี่ จะเห็นหมดเลยตรงไหนฉีดไปแล้วตรงไหนยังไม่ฉีดมันก็จะเป็นสีเหลือง
เออ
ตรงไหนฉีดแล้วจะเป็นสีเขียวหมดเลย
นี่แหละค่ะคนขับว่า
หน้าจอในหน้าจอน่ะ มันจะเห็นหมด กล้องมันชัดแจ๋วนั่นไปเปลี่ยนกล้องมาใหม่นี่สั่งจากจีนมานี่
ว่า
มันบอกเหมือนว่าคนขับรถไม่มีตาเอ้ยไม่มีไฟไหม
ว่า
นี่มันเรียบร้อยนี่ มันเปลี่ยนใหม่หมื่นเกือบหมื่น แต่เพราะกล้องอย่างเดียวเด้ แต่มันอยู่ในประกัน มันเลยไม่เสียเงิน ราคาทั้งสามแสนกว่าเนาะปะตัว
อืม
ไม่ใช่ราคาถูกๆให้มาหวานให้นั่น เสมอเปี้ย